เอาถามนะสักทีเถอะง้างอยู่เนี่ย
อานัท
ก็นั่นแหละตัวท็อป
เฮ้ยพี่พี่เนจะพูดอะไรก็ไม่รู้พี่
โชคดีครับพี่พี่เบลต่อต่อ
ตัวกลางนี่ผมผมชอบ OnePlus อะถ้าลองมา
OnePlus Nord
ใช่เป็น OnePlus Nord
หนอนอะไรมีหนอนนอนไม่รับ
เอา
หัวใจมันกระซับกระส่ายก็มีนะฮะ
ตัวท็อปพี่ชอบน้องคนไหนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยช่วยขนของ กลับบ้านดีกว่า
แล้วแล้ววันนั้นแล้ววันนั้นได้ขอไลน์น้องเขาเปล่า
เนี่ยของกูนานกว่าเพื่อน สวัสดีครับทุกคน
อะไรอีก
วันนี้จะมาในหัวข้อคุณประทับใจมือถือรุ่นไหนยกตัวอย่างมาสามรุ่นภายในปีนี้
iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง iPhone สิบสองครับ
iPhone สิบสอง สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max อ่ะ
อยู่ๆพี่พี่พี่มาถามอย่างเงี้ย พี่ก๊อฟเขาหาไม่ไม่ทันแล้วแหละ
ขนาดสามรุ่นสามเลยเหรอ
อ่ะสามรุ่นสามเลยราคาเปิดไฟหนะครับพี่นิวเอาอะไรครับ
ครับ
เอาอะไร
สวัสดีครับ
เอา
ถ้าเป็นเอาเริ่ม rate ราคาสูงก่อนเลยครับตัวท็อป สิบสอง Pro Max สีแสดครับผม
ครับแล้ว
เดี๋ยวไม่มีไม่มีสิแต่
ไม่มีอ่ะ
แล้วสีแล้วกลางๆอ่ะ
ถ้าเป็น rate ราคาหมื่นถึงสองหมื่นใช่ไหมก็เป็น เอส สิบ Lite ครับผม
ทำไมไม่เอามีสิบ T Pro
มี ที Pro มันไม่ไม่เหมาะกับงานด้านผมครับพวกถ่ายภาพอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วก็ตัวราคาประหยัด
ราคาประหยัดต่ำหมื่นก็ชอบพวก Redmi ครับ Redmi Note เก้าเอส
นะเห็น ไหมบอกแล้ว
Poco Poco เอ็กซ์
อะไรเงี้ย
สาม ไม่ชอบเหรอฮะ
นี่เขาดี
ไม่ครับเพราะ
จะเถียงสิ
ผมไปลอง วี เอส กันมาแล้วกล้อง Redmi Note เก้า เอส ดีกว่าครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่นิวเข้าบริษัทสปาร์ต้าเลยสปาร์ตันเลยนะครับแล้วก็ต่อยกันตอนนี้เลย
พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดจบพี่
ถ้าใครสนใจครับผม ติดต่อหลังไมค์ได้เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเพจเบิร์นแคมครับ
ครับผม อ่ะขอขอบคุณพี่นิวด้วยนะครับ
จบเร็วจังเลย
อ่ะคุณนัทครับเลือกอะไร
อ๋อ
แล้วคือกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบ้างอ่ะตัวท็อปสุดที่เราอยากจะได้
โอ้คิดไม่ทันเลยพี่
อ่า
ก็คงต้องเป็น iPhone
อ่ะตั้งแต่เราตัดคลิปมาเราคิดว่า
ไอ้อย่าไป
อ่ะ
พูดกับเขาดิแทรกเนี่ยเราไม่มีมารยาทนะเนี่ยเออเฮ้ยเราเป็นคนอย่างนี้ได้ไงกัน
ก็ตัวท็อปท็อปสุดใช่ปะก็คงจะเป็น
อ่า
iPhone สิบสอง
ไม่ใช่ต้น มะพร้าวเหรอ
Pro Max เอ้ยไม่ใช่ต้นตาลนะ
เฮ้ย นี่เล่นคนเดียวเนี่ยเหงานะเนี่ย ดูทรงเหงาแล้วเนี่ย
มุกเคลิ้มมุกเคลิ้มนั่นแหละก็แบบเป็นตัวท็อปราคาสูงสุดใช่ไหมพี่
โคตรชอบเลยพี่มุกเคลิ้ม เฮียแบงค์บอกมุกเคลิ้มมุกเคลิ้มแก๊งเขาแก๊งเขาถามสักทีเหอะมันง้างนานแล้วเนี่ย
อ่ะ
ตัวแรกก็คงเป็น
ไปดูก๊อฟกัน เฮียก๊อฟทำไรอ่ะก๊อฟทำไรอ่ะ
ก็ ก็ปัญหาข้อมูล
ผมหาผมไม่รู้ว่าตัวท็อปของไอ้ OnePlus คืออะไร
เอาถามนะสักทีเหอะง้างอยู่เนี่ย
อานัท
ก็นั่นแหละตัวท็อป
เฮ้ยพี่พี่เนจะพูดอะไรก็ไม่รู้พี่
โชคดีครับพี่พี่เบลต่อต่อ
ไม่มีไม่มีแซวนะเฉยแซวนะเฉย
อ่ะ
ไม่ได้พูดสักที
อานัท
เอาเปิดไมค์ครับท่านประธาน
ตัวแรกก็เป็นตัว iPhone สิบสอง Pro Max
อ่านี่คือตัวท็อปที่นัทชอบละ
อืม
อ่าใช่ส่วนตัว หลับกลางๆใช่ไหม
mid range อ่ากลาง
อืม หมื่นห้าหมื่นหก
เพิ่งตัดอันนี้ไปก็ชอบอยู่นะ Realme เอ็กซ์ เจ็ด Pro
ๆอ่า
เพราะว่าเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่
ใช่ Dimensity หนึ่งพัน
ใช่ไหม
plus
ใช่ใช่ ส่วนตัวราคาราคาต่ำเนี่ยโอ้ช่วงนี้พอดีไม่ค่อยตัดตัวราคาต่ำแล้วด้วย
เฮ้ยรวยว่ะคนมันรวยอ่ะเข้าใจปะ
ราคาต่ำเหรอ
อ่ะถ้าจะเป็นนัดจะซื้อนัดจะซื้ออะไรเลือกมาสักตัว
แบรนด์ไหนอ่ะแบรนด์เลือกแบรนด์ก็ได้
ไม่ต้องชื่อรุ่นก็ได้อะแบรนด์ก็ได้
Samsung
Samsung ถ้าราคาถูกก็จะเป็นพวก
ใช่
เอ หนึ่งสอง ป่ะ เอ ศูนย์สองหรือว่า
เอสองหนึ่ง เอส
เอ สองหนึ่ง อะไรเงี้ย
ใช่เขาแบบเป็นอย่างสมัยก่อนตอนที่ผมซื้อเป็นตัว
เออ
เอ สามสิบ
เอ สามศูนย์
ใช่ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามัน
ไม่ก็พวก เอ เจ็ดหนึ่ง ก็ราคาลดลงมานะ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะเออ
ไม่เอ
เขาแบบเป็น
เจ็ดหนึ่ง มันก็ยังหลักๆหมื่นอยู่ดีนะพี่
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้ว
เจ็ดแปดพัน
เออ
ตัวคุ้มนะ
มันก็
ผม
เออ
ไม่ถือว่าราคาถูกเนาะ
ว่าถ้าแบบเป็นต่ำหมื่นแล้วผมผมไว้ใจ Samsung ไว้ก่อนดีกว่าอย่างน้อยผมก็เชื่อมั่นในตัวแบรนด์ Samsung
ถึงจะเล่นเกมไม่ดีแต่ว่าก็ความปลอดภัยระดับ
ใช่ใช่
ระดับสากลโอเค
ใช่
โอเคขอบคุณนัทมากครับ
ขอบคุณ
นะครับ
มาแบบไม่ทันตั้งตัว
ครับ
เราข้ามก๊อปไปเลยเดี๋ยวก๊อปหาข้อมูลก่อน
หาข้อมูลเหรอ
อ่ะแบงค์
สวัสดีครับ
แบงค์จะเลือกตัวไหน
ครับผม
ท็อปสุดก่อนว่าพวกอาร์
ท็อปสุด
โอ จี Phone แน่ๆ
ท็อปสุดผมน่าจะเลือกไม่ไม่ไม่เอา อาร์ จี Phone จะเลือกเป็น OnePlus แปด ที เพราะว่าผมชอบ feeling การจับถือของ OnePlus แล้วก็มันความสมดุลมันดีมาก แล้วก็หน้าจอมันเป็น Super AMOLED ด้วย แล้วก็ในโหมดเกมของ OnePlus เนี่ยจะมีโหมด Fnatic ใช่ครับ
Fnatic Mode
มันทำให้
ไม่ใช่ F นาติกไม่ใช่ไฟนาติก
แฟน Fnatic
Fnatic มันช่วยขับพวกสีสันในเกม
ดีไม่แฟน อ๋อให้ดีขึ้น
ช่วยช่วยขับรถได้ไหม
ช่วยขับรถก็ได้ เรียกน้องๆเลยพี่
เฮ้ย
<laughs> เอาแล้ว
พูดได้ไงอ่ะ midrange midrange midrange
เอา midrange midrange ผมเลือกเป็น Mi สิบ T Pro แล้วกัน
มีสิบทีโป
อืม
ครับก็ใช่เล่นเกมอย่างเดียวเลยแบตอึดด้วย
เล่นเกม แบตอึด
เฮ้ยจอไม่ค่อยดีนี่
เฮ้ยไม่ดีได้ไง touch เขาเร็วมากเลยนะ
เร็วเกินไอ้เหี้ย
เร็ว
อ่ะตัวราคาประหยัดแล้วกัน
ประหยัดผมเลือก Poco
เอ็กซ์ สาม
เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี ครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็น
สเปคแรง
Snapdragon เจ็ดสามสอง จี น่าจะเป็นตัวเดียวเลยมั้งตอนนี้ที่มีอ่ะใช่
เฮ้ย แต่กล้องเขากากอ่ะ
เฮ้ยผมไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ
อุ้ย
กล้องก็ดี
เออกล้องก็ดีมีตั้งหลายตัวนะเฮ้ยทัดไม่ลั่น
เออทับก็ลั่นน่ะ จอในกลุ่มอ่ะม่วงกันหลายคนแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมึงก็ปรับสี
เอาเมื่อกี้ยังเชียร์หมีอยู่เลย
เมื่อกี้มึงอย่าสักมี่เลย
กูลบออกแล้ว
ลองอีกเลยนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ตวงติงเหรอตวงติงเหรอ
ตองติ้งเหรอพี่ก็ตองติ้งผม
พี่ก็ตวงติงผมเหมือนกัน
เชิญต่อไปครับ
อ่ะก๊อฟ
ผมรออยู่ครับ
ตัวท็อปเลือกอะไรครับ
ตัวท็อปผมก็เป็นตัว
แถมถือกล้อง
iPhone อีกเหมือนเดิมครับ
นี
เฮ้ยเฮ้ย่ มาแล้วพี่มาแล้วทีมงาน
ใช่แล้วมาแล้วทีม
ทีมงานเขามา
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
งานมาทีมงานมา
แล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยช้อนหน้าแกง
คู่กรณีมา
ให้กำลังใจพี่
อ่า
เพราะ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 
ผมชอบ iPhone อยู่แล้วเหมือนเดิม
ใช้นานๆ
ใช่ครับ ตัวท็อปผมข้ามไปเลยพี่ เพราะว่าทุกคลิปผมเอาตัวนี้อยู่แล้ว
อ่ะตัวกลาง
ตัวกลางนี่ผมผมชอบ OnePlus อะถ้าลองมา
OnePlus Nord
ใช่เป็น OnePlus Nord
Nord อะไร
ไม่ก็ OnePlus Nord OnePlus Nord
เออมีหลายหนอด
เออมีหลายหนอดนะ
มีหน่อก็มี
เอ้ยเอา
มีหนอนนอนไม่รับหัวใจมันกระซับกระส่ายก็มีนะฮะเอา
OnePlus Nord เฉยๆ
กลับแล้ว
OnePlus Nord เฉยๆอะพี่
อ๋อไม่ไม่เอาหนอนนอนไม่รับเนาะ
ใช่
ไม่ควรเอามาด้วยซ้ำอ่ะ
แล้วก็ตัวราคาประหยัดเอาอะไร
ตัวราคาประหยัดนี้มีผมยังหาไม่ค่อยได้ แต่ถ้าอยากใช้ก็เป็น Samsung อะ
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนนี้มันอาจจะเป็นตัวเก่าหน่อยนะ ก็คือตัวแบ็คพิงอะ
อ๋
เออ
เอแปด
อ๋อ
อ
สิบ
เออไอแบบไอแบบ
เอแปดสิบเหรอ
เออเป็นสิบโคตรถูกอ่ะเจ็ดพัน
เออใช่ฮะ
โอเคขอบคุณกรอบครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เอาใครต่อใครต่อ
เอาน้องกายน้องกายเลือกอะไรครับ
แพงสุดแพงสุดที่เราอยากได้
OnePlus แปด Pro ครับ
เออ
เอาไม่เลือกสิบสอง
เฮ้ย
Pro Max อ่ะ
ไม่เอา iPhone แล้วเหรอ
เออ ไม่เอา iPhone เหรอ เอาน้องกายบอกกูจะเอาอะไรก็กู ทำไมถึงเลือก OnePlus แปด
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
Pro ครับเพราะอะไร
มันสวยอะสีสีเขียวอะ
เฮ้ย สิบสอง Pro Max ก็สวย
เอออะไรเออ
หลังพี่เนี่ยสัก Apple ไว้เลยรู้เปล่าสักไว้หลายยี่ห้อ
เป็นเกลื่อนแล้วครับตอนนี้อ่ะ
สีสีจำสีได้ว่าเป็นเป็นสีอะไร
สีเขียวอะ
เออสีที่แบบโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เขาใช้
เออ
นี่กูพูดแทนน้องในวิญญาณน้องเข้าสิง
แล้วเขาจ้างก็ต้องใช้ฮะ
เออ อ่ะถ้าเกิดเขาจ้างพี่พี่ใช้ไหม
ใช้ดีครับผมไม่ต้องจ้างให้เครื่องมาผมก็ใช้ฮะ
มาพัดเข้าสักหน่อยนะ
มาครับผม ระดับกลาง
ระดับกลางน่าจะเป็น Vivo วี ยี่สิบ Pro
นี
เฮ้ย
่ ทำไมถึงเลือก Vivo วี ยี่สิบ Pro ครับ
เพราะว่าแบบ
นู่นอยู่นู่น <laughs> อย่าแช่กล้องไว้นาน
ก็เดือนเดือนที่แล้วแม่ไปซื้อรุ่นเนี้ยให้น้อง ผมก็เลยเอามาลองเล่น
อ่า ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบสี
มันจะเป็นสีลุ้ง
สีลุงลุง
อ๋
เป็นสีอะไร
ก็คือการเล่นโทรศัพท์ของน้องกายไม่ได้มาทัดดู
อ
Facebook นะก็คือจับพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแล้วก็ตัวถูกที่สุด
หันหลัง หันหลังไม่ไม่ ตัวถูกสุดที่น้องกายคิดว่าจะซื้อต่ำมือนะ
อ่า ต่ำหมื่น
ต่ำหมื่นประมาณหกเจ็ดพัน
Infinix Zero แปด ไอ
โอ้
เฮ้ย
ยโอ้โหนี่ขนาด Infinix เขาเข้าแค่ครั้งสองครั้งนี่น้องกาย tie-in ได้ไหม
นี่ Infinix ต้องเข้าอีกแล้วเนี่ย
เออว่ะทำไมเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะน้องน้องกายตัดเองด้วยนะคลิปนี้
ผมตัดแบบ
เพราะว่าจำได้แค่นั้น
เพราะว่าแก้แล้วแก้อีก
เหี้ยสเปคผิดกระจุย เพราะอะไรครับเพราะอะไร
มันเป็นมือถือที่เน้นเกมอยู่อะเมื่อคืนก็เห็นเครื่องมันตั้งอยู่เลยเอามาลองเล่น
เมื่อคืนนี่ในฝันหรือว่า
เฮ้ยก็คือจริง
เออ
หน่วยหน่วยขยี้นั่งใกล้เหลือเกิน
นั่นแหละผมลองเอามาเล่นแล้วเออมันมันลื่นดี
จอมเป็นเก้าสิบเฮิร์ตซ์ได้ปะ
จริงจริงจอมันทัดดี
ใช่
ใช่มันเก้าสิบเฮิร์ตซ์ทัดดีแค่นี้
ลื่น
นั่นแหละครับผม
ขอขอบคุณครับน้องกายเน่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 มาเร็วแพงสุดแพงสุดเอาอะไร
เนต่อเนต่อ
ต้องเตรง
เฮ้ย เฮ้ยยัง
เดี๋ยว
เย็นรอใส่
ต้องเตรง
โคตรฝัน
เย็นรอใส่
ตัวท็อปตัวท็อป
แพงสุดผมเอา iPhone สิบสอง Pro Max
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
แล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องก๊อปคนอื่นอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
แปลกด้วยอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะเออ
ทำไมอ่ะ
บริษัทบริษัทสปาร์ตัน อ่าทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็น iPhone
เรียบร้อย เรียบร้อย มาจากจีนพี่มาจากจีน
ไอฟองมาจากจีนมาจากจีนไอฟอง
คือ
ไอฟอง
คือถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์ประหลาดอ่ะ
ยังดูดูท่าดูท่า
มันไม่รู้เรื่อง
เยี่ยก๊อฟก๊อฟแม่งรอช้อนแล้วก็บอกคลิปนี้ให้ผมตัดพี่ อ่าทำไมทำไม
มันเป็น iPhone ที่ผมถูกใจมากตั้งแต่ผมใช้
อืม
หก เอส มาผมไม่เคยถูกใจเท่ารุ่นนี้เลย
ไอโฟนขนาดนี้
ตั้งแต่ใช้ หก เอส คือใช้ หก เอส เป็นตัวสุดท้ายอ่า
ใช่ตัวสุดท้ายแล้วก็พอรุ่นนี้แล้วได้มาจับแบบมันโอเคมันชอบ
ชอบ
อ่ะแล้วระดับกลางล่ะ
ระดับกลางผมเลือกเป็น Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี สีแดง
เอ
เพราะเพ้ราะ
ยต้องสีแดงด้วยนะเพราะอะไรเพราะอะไร
เฮ้ยต้องมีสีแดงด้วย คนมัน unique เป็นงี้
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ขออยากรู้อย่างแรกก่อนทำไมต้องเป็นสีแดงคือรุ่นเนี่ยเข้าใจได้
ชอบชอบชอบสีแดงอยู่แล้วครับ แล้วก็มือถือมันไม่ค่อยทำสีแดงใช้แล้วมันเด่นดี
เออว่ะ ถ้าเกิดไม่ใช่ iPhone นี่น้อยรุ่นแล้วที่เป็นสีแดง
อ่ะ เอส ยี่สิบ เอฟ อี เพราะสเปคมันคุ้ม
ถูกสุดละถูกสุดถูกสุด
ถูกสุดคงเอาแบบบ้าสเปคไปเลยก็คือ Poco เอ็กซ์ สาม
เฮ้ย เอ เอส ซี
อืม
ไม่ซ้ำกับแบงค์อ่ะเออไม่คิดเองอ่ะเออ
เออใช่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 
เออ
ใช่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 
ใช่
ยี่สองคนนี้ไม่เป็นแบบแก๊งเอ็กโก้อยู่ในใจไม่ใช่พร้อมกัน
นั่นแหละครับ
อ่ะขอบคุณเนเต
ขอบคุณครับ
งเตรงเตรงเตรงเตงเตรงเตงเตรง
รีบเถอะทองจะหักแล้ว
เตรงเต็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 งอ่ะตั้มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอะไรครับ
อ่าแพงสุดเหรอเอาสิบสอง Pro ดีกว่า
สิบสอง Pro
เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนจาก OPPO เนี่ยมาเป็น สิบสอง Pro
พกง่ายกว่า
สิบสอง Pro Max เนี่ยพกยาก
อืม
ใครได้ลองใช้แล้วเดี๋ยวจะรู้เลยว่าพกพาลำบากมากครับ มันมันไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เป็นมิตรกับกระเป๋าอีกอย่าง
ไม่ friendly
สิบสอง Pro Max มันจะถ่ายอะไรใกล้ๆไม่ค่อยได้ แล้วผมเนี่ยชอบถ่ายนามบัตร
บิลเสร็จใบเสร็จ
อ่าใบเสร็จนามบัตรมันจะต้องสักฟุตหนึ่งอ่ะมันถึงจะถ่ายได้ก็ลำบากตรงนั้นก็ใช้
อืม
สิบสอง Pro ดีกว่า ถ้าถามผมนะเล็กด้วยพกพาง่ายด้วย
จ้ะ
ระดับกลางผมให้ Realme เอ็กซ์ เจ็ด Pro นะครับก็ที่ให้เนี่ยเพราะว่าชิป Dimensity หนึ่งพัน เนี่ยดีใช้ห้าจี
อ่ะ
แล้วแบตไม่ลด fast charge ก็ดีเกมก็ดี
ครับ
แล้วก็เครื่องมันบาง ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเครื่องเล็กๆ บางๆอ่ะ
จอสวย
จอสวยด้วย แล้วก็ราคาถ้าเกิดว่านับราคาถูกนะ ราคาถูกเนี่ย ผมว่า Redmi เก้า เอส
โน้ต
อืม
ใช่
เก้าเอง
อืมชิ้นเลนส์มัน สี่สิบแปด ล้านก็จริงแต่ว่า
คือผมผมทำเทียบไปแล้วในช่อง
เออไปดูได้นะฮะที่ช่องเบิร์
เนาะ
เทียบกับ iPhone ด้วยนะ
ดแคม
ใช่ครับ
คือถ้า
ช่องแบงก์ก็มี
เหรียญราคานี้เนี่ย คุณดูสเปคเนี่ย คุณอาจจะมันรู้สึกเฉยๆ ใช่ไหมครับ แต่พอใช้งานจริงอ่ะ ตัว Redmi เก้า เอส อ่ะ ฮาร์ดแวร์ข้างในแม่งดีมาก ชิป record ดี จอดี ตัวกล้องชิ้นเลนส์อย่างเลนส์ ultra wide เนี่ย ผมจะซีเรียสเรื่องเลนส์ ultra wide เป็นพิเศษ เพราะชอบถ่ายเลนส์ ultra wide มันขอบไม่ค่อยม่วง บันทึกเสียงก็ใช้ได้ ต่อไมค์แยกได้ด้วย ก็ราคาตัวนี้เหลือประมาณ สี่พัน กว่าบาทอ่ะ เอาเหอะ สี่พันกว่าบาทจะหาสเปคจากนี้ได้ที่ไหนแล้วไม่มีแล้ว
อืม
อืม
ก็คุ้มนะสำหรับผม ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ถ่ายให้เจ๊คนสุดท้าย
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหม
อันนี้ยังเอา
เอาเป็นเพลงเหรอพี่
อ๋อ
โจก็เหรอ
ถ้าเกิดว่าตัวท็อปพี่ชอบน้องคนไหนครับ
เฮ้ย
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 มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คุณประดุง
หมายถึงหมายถึง
ช่วย ช่วยขนของ กลับบ้านดีกว่า สิบสอง Pro Max ครับ
ทำไมอะเพราะอะไร ลอกเขามาหมดเลยเนี่ย
ไม่มันตอบโจทย์หมดแล้ว
ปกติพี่จะเลือก Samsung นะ อย่าง Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยไม่
แบตหมดเร็วครับ
พี่ก็ใช้อยู่นี่
ก็ใช้อยู่ครับ
อ่า
ถึงได้รู้ไง
แต่แต่ถ้ามัน the best ที่ประทับใจจริงๆคือ สิบสอง Pro Max ไง
อืม
ชิปก็ชิปใหม่
แม้ว่า อืม
แอปก็ทรงประสิทธิภาพกล้องก็ทรงพลัง
ครับ
ใช่
อืม
ตัวเครื่องก็ทรงความหนักหน่วง
อ่า
นั่นแหละครับแต่
อ่ะรุ่นต่อไปเลยครับ รุ่นต่อไป ราคากลางนะ ราคากลาง
ไวจัด
กลางๆเหรอ
เออกลางกลาง
ชอบ Vivo วี ยี่สิบ Pro ครับ
นี
นี่่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
สามอ่ะพี่
บะหนึ่งบางสองดูดีแล้วก็
ครับ
Vivo เป็นแบรนด์ที่ระบบความปลอดภัยดีด้วย
อ่า
ทัดดีทัดดี
แล้วก็ใช้งานได้นาน ROM ลื่น
ลอมลื่น
อืม
ซอฟต์แวร์เสถียร
กล้องหน้านี่คือ
กล้องหน้าอัดวิดีโอได้อีก auto focus อีก
auto eye focus ด้วย
เพราะว่าผมใช้ในการอัดพวกหูฟัง
Walk อืม
อืม
พวกนาฬิกาต้องใช้กล้อง
sync อ่า
ถอดเลย
กล้องหน้าอย่างเงี้ย เวลาวิ่งแล้วส่ายหัว
เอ้ย วิ่งในผับ
เฮ้ย เฮ้ย
วิ่งแล้วใส่หัวชนมั่วหมดเลย
ปีนี้ปีปีหน้าเงินเดือนไอ้แบงค์ไม่ขึ้นแล้วพี่ดูจากทรงแล้ว
แล้วมันแบบใส่เคสแล้วมันดูดี ใส่กระเป๋ามันก็ดูดี
มันไม่หนาอืม
ใช่เวลาขอไลน์ขออะไรมันก็แบบกระจก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลย ลายลูกค้าลายลูกค้า
อ๋อ
อ๋อ
ลูกค้าครับ
แล้วกัน
แน่
ผมอุตส่าห์เดินมาเลยเนี่ย เกือบไปแล้วแล้วแล้ววันนั้น
ส่วนตัว
แล้ววันนั้นได้ขอไลน์น้องเขาเปล่า
เนี่ยของกูนานกว่าเพื่อน
อ่ะต่อต่อต่อถูกสุด
อ่าอ่า
อีกอันหนึงเลือก
ถูกสุด
เอ็ม สามสิบเอ็ด ครับ ราคาประมาณ ห้าพัน อ่ะ มันได้จอ
อืม
Super AMOLED
ใช่
touch ลื่น
ครับ
แล้วก็กล้องหน้า โฟร์ เค กล้องหลัง โฟร์ เค
จอเป็น Full เอช
ถูกต้อง
ดี ด้วยนะไม่ใช่ เอช ดี นะ
ใช่ Full เอช
ใช่
ดี แบบ Super AMOLED เลยแบตอึด
จอเป็น AMOLED
เออ
แล้วก็ได้รับการอัปเดตแน่ๆคือ
ครับ
ใช่
อย่างที่บอกอ่ะ ถ้าเป็น rate ราคาที่ถูกอ่ะ แล้วใช้งานประจำวันแล้วเราต้องสแกนโทรศัพท์ คือมันต้องอัปเดตความปลอดภัยตลอดเวลาครับ
ครับ ครับ
อืม
คือน้องๆอาจจะไม่รู้เพราะว่าน้องๆแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้เรื่องนี้ อาจจะ
สายเล่นเล่นเกม
อ่าเล่นเกม entertain อาจจะไม่ได้มอง
เฮ้ย entertain ผมด้วย
น้องๆเล่น entertain
ครับ
ใช่
จะเอายังไงอะคุณ
อ่ะ
น้องๆทางบ้าน
อ่า
แต่ว่าพวกเราอ่ะต้องอาศัยความปลอดภัย
ครับ
ครับ
อะไรพวกนี้ในในชีวิตประจำวัน
อ่า
การโอนเงินในจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยจำเป็นจะต้องใช้แบรนด์ที่มีชื่อเสียงหน่อย
อ่า อ่าก็คือเน้นโอนให้มันปลอดภัย
อ่ามีแบบ
อ่าสรุปประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
อ่าอ่า
แต่ละคนก็จะเลือกต่างกัน
อ่าเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านเลือกแบบไหน
เลือกอะไรเออ
ครับ
นะครับตัวท็อปสุดของปี สองพันยี่สิบ ตัว mid range ของปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ตัว low ของปี สองพันยี่สิบ นะครับ
เดี๋ยวพอเลือกนี้ก็บอกคนนี้ติ่งนี้ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่
ไม่เกี่ยว
เพราะว่าแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันนะครับ
เกี่ยวครับ
ต้อง
ใช่
คือคือคุณลองคิดดูแล้วกันว่าปีปีหนึ่งเนี่ยพวกเราจับมือถือมาเป็นร้อยเป็นพันเครื่องที่เราเลือกกันมาเนี่ยเราเราคัดกันมาแล้วมัน
บอกก่อน
ใช่
มันอยู่มานานเนี่ยมันจะมองข้ามสเปคไปบางส่วนละ
ใช่
มันจะมองผลึกในเรื่องของแบบ feeling การใช้งานศูนย์บริการอะไรพวกนี้มากขึ้น
ใช่
ใช่
อย่างเอาง่ายๆ สมมุติว่าราคาเท่ากัน
อืม
แบรนด์หนึ่งสเปคด้อยกว่า ระดับหนึ่ง
ใช่
แต่แบรนด์หนึ่งสเปคสูงมาก แต่แบรนด์หนึ่งก็คืออัปเดตความปลอดภัย
ใช่
อัปเดตอะไรให้มันใช้ได้แบบ
ใช่
ไม่รู้สึก
ใช่
ตะขิดตะขวงอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วชีวิตก็แบบ
ง่าย
เออ ชีวิตมันง่ายอะไรเงี้ย
อืม
มันมีฟีเจอร์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่
เราก็เลือกสิ่งที่ชอบมากกว่า อย่างบี
ก็คือ
เอ็ม เนี่ย
เอา วี เอ็ม แล้วอ่ะจบคลิปเลยครับ
ไม่ อธิบายง่าย บี เอ็ม เนี่ยไม่มี Adaptive Cruise นะครับ รถคันละสี่ล้าน
ครับ
ทั้งที่แบรนด์ญี่ปุ่นติดมาให้หมดแล้วแบรนด์จีนอย่างนี้มีให้หมดแต่ทำไมคนยังซื้อ
มีใช่ ครับ
บี เอ็ม
เพราะ
มันมีเหตุผลในตัวของมัน
มันมีเหตุเหตุ
เด็ดเค
ฉะนั้นให้คลิปนี้เป็นการประกอบการตัดสินใจในการ
ก็คือเขาก็มีเหตุผลในการตั้งราคา
แล้วคือ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเบนซ์จะเข้านี่ถอดเสื้อตัวนี้ทิ้งไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เบนซ์เข้าแล้วแต่เรา
อ๋อแต่เราจะรอ บี เอ็ม เข้า
ไม่เราไม่มีเงิน
เอ้า
เอา
หยอกหยอกหยอกประมาณนั้นมันมีเหตุผลของเขาอยู่
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ
พี่แบตจะหมดละ
นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับหกเจ็ดแปดหก
แม่งก็โดนเขาฟ้องทีนี้ กูต้องตัดอีกแล้วนัดบอก
transition
ไอ้ยันดิ
อ้าว